สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนลุงป้าอาวอานาบ่าวนาสาว มื้อนี้ ในเวลาของ ชุดลาวประตูชัยออกอากาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาวประตูชัยมาแล้วกับนิเคอีมาแล้วพี่น้อง มาถึงเวลาแล้วเด้ในเวลาของเขาแล้วลาวประตูชัยก็เดินดีอยู่มื้อเช้านี่ นิเคอียันมันบ่ได้อยู่นิเคอีว่ามันนอนหมดเลยนิเคอี แต่ว่าลาวประตูชัยว่ามันได้สี่รูดอยู่ คันจำบ่ผิดนะพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกว่าได้เท่าใดแท้นะ ในเวลานี้เบิ่ง ผาใหญ่ไปก่อนพี่น้องเบิ่งหน้าปกหน้าจอไปก่อนหน้าปกไปก่อน ผาใหญ่ยามมื้อแลงแสงอ่อนๆแดดสีงาม เรียงอารามเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิสมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องเด้อ หินขัดสันล่างกะสิแล้วแล้ว ท้าวเวสก็กำลังก่ออยู่ เดี๋ยวก็สิติดตั้งแล้วสิได้ทาสี ตกแต่ง ปีใหม่ก็สิได้ฉลองกันแล้วนะพี่น้องเนาะ เดือน4เดือน5พุ่นละใส่บุญเดือน4พุ่นละพี่น้องเดี๋ยวมื้อใดสิบอกดอก หมอลำกระจ่างแล้วพี่น้องมีแต่รอ แจ้งว่าแล้วแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยก็สิได้ฉลองกันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังสิบอกพี่น้องอีกทีนึงอ่ะบัดนี้ก็ไปเบิ่ง ลาวประตูชัยต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบัดนี้ ผู้ติดตามลาวประตูชัย ลุงป้าเอาอานาบ่าวนาสาวสุขุสุคน ลาวประตูชัยมื้อวานนี่ก็ได้สี่หลุดพี่น้อง แต่นี้แค่อี หลุด ทั้งสองเลย สุดลาวประตูชัยเขาหมดพี่น้องเขาหลุดหมด สู่รายการนะพี่น้อง เอาบ่ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเบิ่งของเมื่อวานก่อนจังไปเบิ่งวันที่19เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่18มิถุนายน2568คู่วิ่งลาวประตูชัย เด่นเก่าล่องเก็ดเข้าเก็ดพี่น้องได้2เก็ดหลุด ลาวสันติภาพเด่นเก็ดล่อง0ได้เข้า0ตัวสำรองพี่น้องได้08หลุด ประชาชนลาว เด่น4ล่อง3เข้า3เข้าตัวสำรองอีกแล้วล่ะพี่น้อง ได้13หลุด ลาวเอกตา เด่น4ล่องหาอันนี้เข้าตัวเด่นเลยพี่น้อง ได้41หาก็ได้คือกันพี่น้องแต่อยู่หลักร้อยพุ่น พี่น้องจักเขาหมดว่าเขาหมดแล้วก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะพี่น้องเนาะจักเขาซ้ำใดเขาตะลุดซ้ำใดเขาวิ่งจังใดก็บ่ฮู้จักคือกันแต่นี้เคอีนี่ หลุดทั้งสองนี่เคอีเนาะพี่น้อง นี่เคอี VIP ก็หลุดไปนี่เคอีเสาก็หลุดไป เอาไหมพี่น้องมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าเอาอีกพี่น้อง กลับขึ้นมาแล้วล่ะ บ่ไปโดนดอกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งของวันที่ 19 บัดนี้พี่น้อง 19 มิถุนายน 2568 เป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ชุดลาวประตูชัย ชุดนิเคอิ ลาวประตูชัยวันที่ 19 มิถุนา 2568 จับคู่ 20 23 34 วิ่ง 34 วิ่ง 34 วิ่ง กลม 34 รอง 23 รอง 20 คู่วิ่ง เด่น 4 รอง 3 ลาวสันติภาพ ลาวสัน ลาวสันติภาพ ลืมไปเขียนตลอดเรือไว้ ลาวสันติภาพจับคู่ 67 74 42 วิ่ง 74 วิ่ง 74 วิ่ง วิ่ง 74 กลม 74 รอง 67 รอง 42 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 4 ประชาชนลาว สันติภาพแล้วก็ประชาเนาะ ประชา ประชาชนลาว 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 จับคู่ประชาชนลาว 96 86 54 54 วิ่ง วิ่ง 86 86 86 วิ่ง 96 รอง 54 รอง คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 ยับออกไปลูก ยับออกไป เออ ไปอยู่หั่น เออ นอนลงหั่น นอนลงหั่น นอนลงหั่นละ เออ นอนลงหั่นละ อย่าบังเพิ่น เออ นอนลง ประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กตา เอ็กตา ตา จับคู่ จับคู่ 20 23 67 วิ่ง 23 23 กลม 23 รอง 20 รอง 67 คู่วิ่ง เด่น 3 รอง 2 ได้พอซึ่งนี่แค่อีกสองอันบ่น้อ ได้อยู่แล้วเว้ยเนาะ นิเคอิ นิเคอิ VIP VIP จับคู่ 34 56 45 วิ่ง 45 วิ่ง 45 กลม 45 รอง 56 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 อ่ะ ได้หน่อยๆก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะได้เขียนอยู่ดอก อีกแถวหนึ่งเยอะ นี่แค่อีได้อีกเยอะ อีกรอบหนึ่งเยอะ นี่แค่อีเซล นี่เค ขยายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันตัวน้อยก็ได้ เซล จับคู่ 78 98 34 วิ่ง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  34 กลม มื้อนี้เขียนตัวใหญ่เทิงก่อนพี่น้อง เลยได้หน่อยหน่อยหนึ่ง 89 รอง 78 รอง คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 เขียนตัวน้อยๆก็ได้ตัวนี้ นี่ เอาสัญลักษณ์ลงนำพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง บาดนี้ ลาวประตูชัยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 19 มิถุนา 2568 พี่น้อง มื้ออื่นเช้าพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง จับคู่ลาวประตูชัย 20 23 34 วิ่ง 34 กลม 34 รอง 20 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 ลาวสันติภาพ 67 74 42 วิ่ง 74 กลม 74 รอง 67 รอง 42 ประชาชนลาว 96 86 54 วิ่ง 86 กลม 86 รอง 96 รอง 54 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 ลาวเอ็กต้า 20 23 67 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 20 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 นิเคอิ VIP 34 56 45 วิ่ง 45 กลม 45 รอง 34 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 5 นิเคอิเช้า 78 98 34 วิ่ง 34 กลม 34 รอง 78 รอง 98 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็เฮงๆ รวยๆ กันได้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน เงินให้นองทองให้ไหลพี่น้อง บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกวันที่ 20 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี